สวัสดีนะครับ พรีเมียร์ลีกสองคู่สำคัญในวันนี้นะครับ เริ่มกันที่ช่วงสามทุ่มลิเวอร์พูลพบบอนมัธ แน่นอนครับลิเวอร์พูลนั้นดูพร้อมกว่าในทุกมิติเลย แล้วเกมในบ้านเนี่ยนะครับก็ยังเล่นได้มั่นคงสม่ำเสมอ นะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะแพ้มา แต่ว่า เป็นอุบัติเหตุ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้จะต้องแก้ตัว นะครับ คิดว่ายังไงลิเวอร์พูลก็เจอเกมที่ง่ายกว่า เนื่องจากแนวรับของบอร์นมัธนั้นยังไม่ค่อยนิ่งนะครับดูแล้วต้านลำบาก ผมปักธงไปที่ชัยชนะของหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะยิงถึงสองประตูด้วยครับ คู่ดึกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซ คู่นี้นะครับสี่ปีหลังมาเยือนที่นี่นี่ไม่ชนะเลย แพ้ไปสองเกม แต่ว่าตอนนี้แมนยูเริ่ม comeback กลับมาหลังจากชนะสองเกมรวด แล้วก็ยิงมาสิบประตูนะครับในสองรายการ ก็ดูแล้วตัวผู้เล่นหลักๆหายเจ็บกลับมาด้วยโดยเฉพาะแผงหลังนะครับ เล่นกันได้นิ่งขึ้นเสียประตูยากขึ้นผมว่าแมนยูแพ้ยาก นะครับถ้ากองหน้าเล่นฉวยโอกาสได้ดีสักนิดหนึ่งนะครับได้ลุ้นถึงชนะครับ วันนี้แมนยูน่าจะมีแต้มกลับออกไปไม่หนึ่งก็สามคะแนนเต็มครับ